ครับผมครับสวัสดีมาพบมาพ้อกับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ อ่าบ่าวต้องก็มาจับลูกนกใส่ปลอกขาเนาะครับเนาะ อ่าย้ำนะครับเนาะปลอกขาลูกนกบ่าวต้องสิใส่เฉพาะสายแลนกับสายโผนคู่นะครับ อ่าส่วนที่ว่าใส่สายเคเบิล หรือว่า อ่าเคเบิลท้ายหัดสิเป็นพวกสายล่าเชลยนะครับเนาะ เป็นเดินวนคู่เป็น อ่าลีลากะ บ่ได้ถือว่ากับโผนคู่แลนหรือว่าวิ่งคู่นะครับเนาะ อ่าส่วนพ่อพันธุ์ของเขา ก็สิเป็นพ่อพันธุ์โคบินะครับเนาะโคบิมีปอกขา ตองเคมีปอกขาพ่อพันธุ์สาย เคศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะครับเนาะ ครับผม นะครับทำการใส่ปอกขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับ สวยๆเนาะครับเนาะ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นลูกของสาย วิ่งคู่นะครับเนาะเป็นสายวิ่งคู่ครับเป็นสายของ อ่าเจ้าตองเคนะครับเนาะเป็นลูกของตองเคครับผม นะครับ สวยๆนะครับเนาะ งามๆนะครับ เดี๋ยวว่าตองหรือว่าเบิ่งนะครับเนาะ อันนี้ค่ะกำลังฟักนะครับเนาะตัวนี้ที่เป็นสายของอ่า เอ็น ศูนย์ศูนย์สาม ครับผมนี่ครับเนาะ กำลังแมวไข่นะครับเนาะ นะครับสายของ เอ็น ศูนย์ศูนย์สาม ครับ อ่าส่วนนี้นะครับเนาะ อันนี้จะเป็นของอ่า สายของเจ้าโคบินะครับเนาะโคบิ นะครับ กำลังแมวไข่นะครับโคบิสายผลคู่นะครับเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นอ่า สายของ เค ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับนี่กำลังดำนะครับเนาะ ครับ นะครับ อันนี้สิเป็น นะครับคือ อ่าเป็นลูกๆของสายตองเคนะครับเนาะ กำลังโตนะครับเนาะนะครับ เป็นลูกท้วนทั้งคู่นะครับเนาะ นะครับ นะครับ นี่กระโทนครับ ข้างล่างกระโทนเนาะครับเนาะ เป็นพ่อพันธุ์เนาะครับเนาะพ่อพันธุ์ที่บ่าวต้องซื้อมาจากมาเลเนาะครับเนาะ เป็นสายของเอ็นศูนย์สามโดยตรงเลยนะครับเนาะ นะครับก็สิได้จับสับเปลี่ยนออกจากนกเขาแขกคู่นี้เนาะครับเนาะ นกเขาแขกกับไข่มาพร้อมแล้ว นะครับ การสับไข่นกเนาะครับเนาะเนี่ยครับ เอาไข่นกเขาแขกออกมาพี่น้อง เอากับเอาไข่ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับเนาะนะครับ นะครับ รับรองว่าจวด เป็น น้องๆของเย็นศูนย์ศูนย์สามเนาะครับเนาะ เอ็นศูนย์ศูนย์สามเป็นจังไดอ่า เอฟ ซี ก็พอสิฮู้อยู่เนาะครับเนาะเสลยแปดสิบกว่าแล้วพี่น้อง นะครับ นะครับใส่ไข่ของเย็นศูนย์ศูนย์สามไข่ไข่ของ สาย สายพันธุ์เย็นศูนย์ศูนย์สามลงไปแล้วนะครับเนาะ ครับออกมาเป็นเย็นศูนย์ศูนย์สามสองพุ่นแล้วครับเนี่ย ถึงได้ก็บ่รอลุ้นรอชมนะครับเนาะ นะครับค่อนข้างสิมืดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ครับ อ่า นี่เป็น สายปั้นเป็นสายวิ่งคู่นะครับเนาะวิ่งคู่นะครับเนาะ เน้นนะครับเนาะถ้าเปลี่ยนสายผลคู่ วิ่งคู่ อ่า บ่าวต้องสิใส่ปลอกขาเนาะครับเนาะ ปลอกขา ที่บ่าวต้องให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นสายเคเบิลรัด หรือว่าอ่าบ่ได้ใส่ปลอกขา สิเป็นสายล่าเฉลยเนาะครับก็เป็นสายมาเลคือกันเนาะครับเนาะลีลาอาจสิ บ่ได้วิ่งคู่ หรือว่าบ่ได้ผลคู่ก็มีเป็นกึ่งเดินกึ่งแล่นเนาะครับเนาะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับก็คือจั่งอ่า เอฟ ซี ส่งข่าวมาเขาเจ้าก็จับได้เชลย อ่าจั่ง เอฟ ซี ทางร้อยเอ็ด เอฟ ซี แต่ละจังหวัดส่งข่าวมาก็ได้ผู้ละหลายตัวอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับผู้ที่เขาเจ้าบ่ได้เน้นแล้วก็ ต้นทุนบ่สูงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าต้นทุนบ่สูงแต่อยากได้สายมาเลไปเล่นเนาะครับเนาะ บ่าวต้องก็มีให้เนาะครับเนาะ